โอ้ยด่านอะไรเนี่ย หนีก็ไม่ได้ด้วย อย่าสู่ความเวิ้งว้างอะ โอ้โอ้ช่วยด้วย มันให้ปากหัวแน่ ๆ เลย โอ้โอ้โอ้อะยังยากไม่พออีกเหรอฮะ ไอ้เจ้าพวกก้อนอิฐหน้างออะ ไม่ไหวแล้วนะเว้ยอื้ออ้าวช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยด้วย มีใครอยู่เปล่า ช่วยด้วย ฮัลโหล อู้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 